วันนี้มาพบกับเจ้าน้องฮุนไดคันนี้นะครับผมน้องขาวจั๊วนะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ราคาค่าตัวน้องเขาตั้งอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม สภาพรถสวยๆเลยครับไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำครับผมแล้วตัวเนี้ยเป็นตัว VIP ด้วยนะครับผมเป็นเจ็ดที่นั่งครับ ตัวรถและสภาพสีโคมไฟเดิมๆเลยนะครับผม พร้อมใช้เลยครับ เป็น VIP คืออะไรมาดูกันครับ เบาะสามารถปรับขึ้นได้นะครับผม นั่งแบบผู้บริหารเลยนะครับพร้อมแบบหน้าจอสิบนิ้วครับผม และแอร์ราวด้วยนะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนครับ ขึ้นลงก็ง่ายครับผมเรามาดูทางด้านหลังดูครับ ประตูท้ายทางด้านหลังนี่ครับ สามารถปรับ รางเบาะได้เลยนะครับ เก็บสัมภาระก็ได้เยอะครับ เบาะภายในนะครับผม สวยหรูเลยครับไม่มียวบ ไม่มียาบเลยครับผม คันเกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับตัวหน้าจอด้วย การขับเดินทางไกลถือว่าตอบโจทย์มากครับผมนั่งสบายครับไม่เมื่อยครับผมเพราะว่าเบาะหลังสามารถปรับเอนได้ครับ สำหรับค่าตัวน้องขาวโบ๊ะนะครับผมราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด จดปี สองพันสิบสอง นะครับผม ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้ติดต่อหาเซลเอ็มได้เลยนะครับตามเบอร์ทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ